สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่เนาะพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ได้ของฝากจากน้องพลทหารนะครับ บักม่วงดองของดีเมืองเฉลิมพระเกียรตินะครับของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับของดีน้องเพิ่นเอาบักม่วงนะครับบักม่วงดองมาฝากหน่วยนึงนะครับเพิ่นว่าจ้าครับเพิ่นว่ารีวิวบักม่วงดองให้ผมแน่ครับว่าแซ่บบ่เพิ่นนะ นะครับก็เลย บ่ขัดศรัทธาน้องเพิ่นนะครับ น้องเพิ่นเอามาให้นะครับน้องพลทหารนะครับพัดหนึ่งหกห้านะครับเอามาฝากหน่วยหนึ่งนะครับบักม่วงดองเพิ่นว่า เฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดให้นะครับอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับเฮ็ดขายหน้าบ้านนะครับเว้าอะไรกันน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มามาเว้าหลายใหญ่ห่างนะครับเว้ากินให้พี่น้องเฮาได้เห็นว่ามันแซ่บบ่รีวิวให้น้องเพิ่นแน่นะครับเนาะ สุดยอดพี่น้อง หวานมัน ออกเปรี้ยวนิดๆ กับแจ่มเนาะพี่น้องเนาะ แจ่มกับน้ำเปลี่ยนนิสัยเนาะโอ้ยถือกันเป็นเลขสิบเอ็ดนะ เป็นไง มะม่วงมันนะพี่น้องนะบ่ค่อยสมมันได้แต่ว่ากระแสบของเพิ่นอยู่นะครับ เปรี้ยวนิดๆ ใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับช่องอ้ายคนศรีสะเกษนะครับช่องบ้านๆนะครับคลิปบ้านๆนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮาเนาะครับเนาะ ครับมีไงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง พริกเกลือ คือในวันมือนะผมนะ เอามาฝากนะครับขอบคุณหลายๆเลยครับขอบคุณจากใจจริงครับน้องพลทหารพัดหนึ่งทับหกห้านะครับเอามาฝาก พัดล่าเพิ่นนะครับเพิ่นกลับจากล่าเพิ่นนำมาฝาก แซ่บๆเนาะสิเบิดแล้วพี่น้อง กินให้เบิดแล้วล่ะ มันก็บ่ค่อยส้มปานใดเนาะ บ่มีคนญาดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีคนญาดสิไคแน่อยู่นะครับ อ้าวคำสุดท้ายพี่น้องบ้านเฮา มันเหลืออยู่สองตอนเนี่ยแหละครับแต่ว่าสิกินคำนี้คำสุดท้ายนะเพราะอีกสองตอนแล้วจะเอาไปเฮ็ดคลิปสั้นนะพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายได้เมียงามครับ โอเคครับพี่น้องบ้านเฮา เรียบร้อยครับมื้อนี้ก็ได้กินมะม่วงดองของน้องพลทหารพัดหนึ่งทับหกห้านะครับของดีอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับเพิ่นเอามาฝาก สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังสิมอบให้พี่น้องบ้านเฮานะครับเฮ็ดคลิปบ้านๆ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นำแน่ก็แล้วกันครับผมสวัสดีครับ